กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับเราจะไปกันที่คุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการ ตรวจเงินแผ่นดินนะฮะผู้ว่าสตง
ค่ะ สตงนะคะ
มือตรวจสอบ
อืม
ของแผ่นดิน
ค่ะ <chuckles>
หน่วยงานไหนเอาเงินของแผ่นดินไปใช้จ่ายอย่างไร
เนี่ยแหละค่ะจะเข้าไปตรวจสอบ
ถูกต้องหรือไม่ เป็นอำนาจของคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการ
เป็นหน้าที่อันสำคัญนะคะ
สตง
เดี๋ยวจะได้ไปไล่เรียงกันนะคะ ตัวเลขที่สตงตรวจสอบมาเบื้องต้นก็คือ หกสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านบาทเนี่ยแหละ
เอาละครับไปกันที่คุณพิศิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ ครับจะเรียงทีละประเด็นเนี่ยนะครับผมก็จะว่าทางสตงเข้าไปตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าเงินที่ใช้ก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์นั้นมาจากสองแหล่งไม่ใช่แหล่งเดียว
ครับ
นอกจากนอกจากมาจากเงินบริจาคยังมาจากเงินงบประมาณด้วย
ครับ ในเบื้องต้นนี้เราก็ตรวจบัญชีการเงินตามปกติในช่วงต้นปีงบประมาณเราก็พบว่ามีเงินงบกลางอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่
ครับ
อืม
เข้ามาอุดหนุนในการใช้จ่ายในโครงการนี้
อ๋อครับ
อืม
ครับ อย่างน้อยที่เราตรวจเจอแล้วก็คือ หกสิบสาม ล้านนะครับเศษนะครับ
หกสิบสามล้าน
ค่ะ
ครับครับกลมๆคือหกสิบสาม
ครับ
อืม
ล้านนะนะ
หกสิบสามล้านเศษเนี่ยครับ เราก็กำลังติดตามยอดนี้อยู่ว่านำไปเกี่ยวข้องใช้จ่ายอย่างไร แต่ว่างบประมาณที่ตั้งไว้ก็คือเจาะจงเลยว่ามาใช้ในโครงการนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับ
หกสิบสามจุดห้าเจ็ดล้านบาทนั้นนะครับ เป็นการตั้งเบิกจากงบปีห้าแปดหรืองบปีห้าเก้าครับ
ก็ตั้งใจจากปีห้าแปดนะครับ
งบกลาง
อ๋อเป็นเป็นงบกลางของปีงบประมาณ
ที่ผ่าน อ่ากลาง
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ใช่
ซึ่งสิ้นสุดปีงบไปเมื่อเมื่อเมื่อ
อ่าใช่
กันยาที่ผ่านมา
กันยายน
ครับครับครับ
กันยายนห้าแปดนะฮะ
ครับครับอันนี้จึงเป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบทั่วไปว่าเราสิ้นปีแล้วเราก็ต้องเข้าไปตรวจการเงินต้นปีงบประมาณใหม่
อืม
อ๋อห้าห้าห้า
นี้นะครับครับ
เป็นงบกลางของปีงบห้าแปดคำถามต่อไปก็คือเป็นงบกลางในส่วนของกองทัพบกเองหรือเป็นงบกลางที่ทำเนียบครับ
เอ่อกองทัพครับของของกองทัพให้ให้มาใช้ที่กองทัพนะครับครับ
อืม
งบกลางจากรัฐบาลใช่ไหมคะ เป็นงบกลางรัฐบาลที่ให้กองทัพเอาไปใช้ในภารกิจนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับงบกลางก็คือข้อของรัฐบาลนั่นแหละ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดังนั้นดังนั้น
อืม งบกลาง
กองทัพบกซึ่งต้องผ่านกระทรวงกลาโหมก็ต้องไปขอใช้งบกลางจากทางทำเนียบมันนะถูกไหมฮะ
ครับ
จากรัฐบาลอืม
ต้องผ่านที่ประชุมรัฐมนตรีด้วยไหมฮะ
ก็อันนี้ก็ผ่านกระบวนการมาถูกต้องแล้วครับตามกระบวนการปกติเลยครับครับ
การ การที่หน่วยงานไหน
แบบแผนของการใช้งบกลางนะครับครับ
หน่วยงานไหนจะใช้งบกลางนั้นน่ะนะครับก็
งบกลางพี่
ครับ
จะต้องอขอผ่านครม.ด้วยไหมฮะ
อ๋อ
อ่าด้วยครับก็ผ่านกระบวนการทั้งหมดอะครับ
อืม
อ๋อแสดงว่าไอ้ ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านบาทที่ไปอุดหนุนโครงการราชภัฏ หนึ่งเป็นเงินจากงบปี ห้าแปดสองเป็นงบในหมวดงบกลาง
ห้าแปดงบกลาง อืม
ครับ
สาม ได้รับรู้กันทั้งกระบวนการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณต้องรู้ถูกไหมครับ
เพราะขออนุมัติจากครม.
คืออันนี้เราก็พูดตามกระบวนการมันก็เป็นกระบวนการอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ก็จะต้องทำตามกระบวนการผ่านกระบวนการงบประมาณเข้าสู่กระบวนการของฝ่ายบริหารจนกระทั่งออกมาเป็นงบกลางที่นำไปใช้ได้ครับ
ครับ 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 ครับอ๋อ เข้าใจเข้าใจหนึ่งสำนักงบประมาณต้องรู้แน่ๆสอง
อืม
ครับ
สำนักนายกต้องรู้แน่ๆสามคณะรัฐมนตรีก็ต้องผ่านด้วยถูกไหมครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ในเบื้องต้นเจอแค่ หกสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เท่าที่เขาแจ้งงบที่ขอทั้งหมดในงบกลางหรือมีงบส่วนอื่นๆอีกไหมคะนอกจากยอดนี้
ครับอันนี้เราก็กำลังตรวจอยู่ครับว่านอกจากงบกลางที่ระบุเจาะจงว่าจะมาใช้ในโครงการนี้แล้วเนี่ยเรา
สำหรับโครงการนี้ ค่ะ
ครับ
ก็ต้องดูไปถึง ส่วนอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
อืม
อย่างเช่นตะกี้ที่ท่านบอกว่าอีกส่วนหนึ่งก็มาจากเงินบริจาค
อืม
ครับ
ในวิธีตรวจสอบของทางสตงเราเราก็จะต้องตรวจดู ว่าเงินที่เมื่อใช้ได้หลายทางเนี่ยเราก็ต้องตรวจดูว่าในส่วนหกสิบสามล้านเนี่ยมันต้องไม่ไป
ครับ
ซ้ำซ้อนกับ
ซ้ำซ้อนอืม
ครับ
เงินยอดอื่นเขานะครับหลัก
อ๋
อืม
ฐานต้อง
อ
เอ่อเบิกได้ทางเดียวอะไรเงี้ยนะครับเรากำลังตรวจสอบในส่วนนี้อยู่นะครับ
อ๋อครับ
อืม
ครับ ใน ในเอกสารเท่าที่ตรวจสอบพบนะครับ เขาระบุ วัตถุประสงค์ชัดเจนไหมครับว่าไอ้เจ้า หกสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านบาทนั้น จะไปใช้ในส่วนไหนของโครงการราชภักดิ์เช่น สร้างถนนหนทางเข้าอุทยาน เช่น ไปสมทบทุนว่าจ้างในการหล่อพระบรมรูปหรืออะไรครับ
มีระบุไหมคะตอนที่เราตรวจบัญชี
เอ่อครับทีนี้อันนี้มันเป็นรายละเอียดที่อยู่ในหลักฐานที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ครับ
แจ้งว่า อืม
อ๋อครับ
แต่แต่แต่ในหลักการจะต้องมีอย่างที่ว่านี้แน่นอนเลยครับ
อ๋อต้องมีนะครับ
แล้วก็คิดว่า ไม่คิดว่าคือยังไม่ได้รายงานว่าเป็นส่วนที่
ครับ
ผิดไปจากปกติเพราะฉะนั้นในส่วนนั้นก็น่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
ครับ ครับ
สร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเงินหกสิบสามล้านนี่คงไม่อาจจะไปทำอะไรได้ใหญ่โตไปหมด
โครงการใหญ่ๆ
อืม
ทุกเรื่อง
ไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจ
ครับครับ
ค่ะอย่างนี้หมายความว่าเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยสตงก็จะต้องไปตรวจทั้งหมดเลยว่าเข้ามาเท่าไหร่เพื่อที่จะดูว่ามีการเบิกจ่ายอะไรซ้ำซ้อนกับเงินก้อนนี้ด้วยหรือไม่
ครับคืออันนี้เราก็จะกำลังทำความเข้าใจกับทางหน่วยงานที่เราเข้าไปตรวจสอบอยู่นะครับว่าในทางตรวจสอบเนี่ยเราไม่ไม่ใช่เพียงพอแต่ว่าตรวจแค่
ครับ
งบกลางอย่างเดียวนะครับเราก็คงจะช่วยดูให้ในแง่ของความสุจริตของการใช้จ่ายว่า
ครับครับ ครับ ครับ
ในส่วนอื่นๆที่ใช้จ่ายนั้นมีส่วนที่ซ้ำซ้อนด้วยหรือไม่ในเมื่อเรื่องนี้มันอยู่ในความสนใจอีกอย่างหนึ่งก็เรียนว่าเงินใดก็ตามที่อยู่ในความรับผิดชอบ ที่รับมาในนามของส่วนราชการหรือใช้ส่วนราชการ ในการ
อืม
ครับ
ดำเนินการเนี่ยทางสตงก็เข้าตรวจได้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
ค่ะเอ๊ะ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำความกระจ่างในเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ให้ประชาชนได้ รับรู้รับทราบให้มากที่สุดครับ
ค่ะ งั้นเงินบริจาคที่ก่อนหน้านี้เข้าบัญชีกองทุนสวัสดิการทหารบกเราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้หมดเลย
ก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยรับตรวจของสตงแล้วก็เป็นเรื่องรับจ่ายซึ่งโดยอำนาจหน้าที่แล้ว
อ๋อเกี่ยวข้อง
เราก็มีหน้าที่ต้องไปตรวจนะครับ
ค่ะ
ครับครับถ้าฉะนั้นนะนะครับสรุปในเบื้องต้นได้เลยใช่ไหมครับว่าหนึ่งในเมื่อมีการใช้งบประมาณแม้ว่าแค่บางส่วนก็ตาม
อืม
ครับ
สองในเมื่อผู้รับเงินจากนะครับเป็นส่วนหนึ่งของส่วนราชการของหน่วยราชการ
ครับ
มันก็จะเป็นประเด็นทางกฎหมายที่ทางสตงสามารถเอื้อมมือเข้าไปตรวจสอบ
ตรวจได้หมด
เงินทุกก้อนไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณหรือเงินบริจาคทำได้เลย
ครับครับก็ตรวจทราบความกระจ่างในเรื่องนี้
ตามกฎหมายมีอำนาจ ตรวจสอบได้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ ก็ใช่ใช่ครับเพราะว่าเป็นเงินที่อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการ
ครับ
ผมเชื่อว่าที่เขาบริจาคเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องของ ส่วนราชการซึ่ง เราให้ความเชื่อถือนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ
ค่ะ
ครับ
มีการรับบริจาคมาแม้ว่าจะอาจจะโอนไปอยู่ในส่วนอื่นๆก็ตามเราก็จะได้
ครับ
ช่วยดูให้เกิดความกระจ่างนะเกิดความโปร่งใสในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าไปเห็นตัวเลขบัญชีในส่วนที่เป็นเงินบริจาคบ้างหรือยังคะว่ามียอดประมาณเท่าไหร่ยังไง
เพิ่งจะได้ จากงบกลางเราก็ขยายออกไปนะครับครับ
ครับอือฮึ
อืม
ครับตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ให้เขา ตรวจสอบให้รอบคอบละเอียดนิดนึงก่อนนะครับแต่ว่า
อืม กำลังดู
ผมใช้เวลาบ้างนะครับแต่ว่าเพิ่งจะเรียกว่า
ค่ะ
กระบวนการเราต้องทำตามขั้นตอนก็คือจากงบกลางแล้วขยายออกไป
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
เรียนถามนิดนึงกันนะครับทีมของสตงซึ่งเข้าไปตรวจสอบแล้วไปเจอนะฮะ ได้พอจะเห็นภาพรวมของเงินทั้งหมดบ้างแล้วหรือยังครับทั้งยอดงบประมาณแล้วก็ยอดบริจาคนะครับได้เห็นแวบๆบ้างแล้วหรือยังฮะ
ครับครับ คือในชั้นแรกนี้เขารายงานงบกลางเข้ามาก่อนถึงการใช้
ตัวเดียว
ค่ะ
จ่ายครับครับแต่ว่าไอ้ตัวเลขตัวนั้นคงต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างจะ
อืม
เรียกว่าไซส์มันใหญ่มากนะครับเรา
อือ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาละเอียดรอบคอบนิดนึงก่อนที่จะพูดในรายละเอียดได้นะครับ
ฮึ อือฮึอือฮึ ครับครับ แต่ว่าก็ที่จริงนะคุณพิศิษฐ์ฮะสมแม้ว่าเม็ดเงินมันจะใหญ่โตมโหฬารระดับเฉียดพันล้านก็ตามในแง่ของเงินบริจาคนะครับแต่ถ้าระบบบัญชีเขาชัดเจน
ครับ ครับ
เข้า ก็บันทึกบัญชีออกก็บันทึกบัญชี
ครับ
ผมว่าชั่วโมงเดียวก็เห็นภาพรวมทั้งหมดถูกไหมฮะเว้นแต่เว้นแต่ระบบบัญชีในส่วนของเงินบริจาคเนี่ยมันกระจัดกระจายมันมันมีปัญหาในการที่จะตรวจสอบนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็สะท้อนปัญหาไปอีกแบบถูกถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ในส่วนการตรวจสอบของเราเรายังไม่ผลีผลามที่จะพูดเพราะว่าเราดูจาก
อืม
สมมติว่าหลักฐานบัญชีเล่มเดียวแล้วมันจะมีเงินฝากเล่มอื่นไหมอะไรเงี้ยเราก็คงต้องดูให้แน่ใจให้ชัดเจนเสียก่อนนะครับ
อืม
จึงจะประมวลว่าเป็นภาพรวมๆแล้วทำประมาณสักเท่าไหร่แล้วขณะนี้มันมีการใช้เบิกจ่ายแล้วใช่ไหมครับ
อืมใช่
โครงการก็คืบหน้ามันก็ต้องมีส่วนที่ใช้จ่ายไปเพราะฉะนั้นมันต้องกระทบกันให้ให้ให้มันชัดเจนก่อนครับ
อืม
ครับ
อืม
เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคณะกรรมการปปชก็เอื้อมมือเข้ามาตรวจสอบได้แล้วสิครับ
เอ่ออันนี้ก็อยู่ในส่วนของปปชนี่เราคงไม่ก้าวล่วงไปส่วนนั้นแต่ในส่วนสตงเราเรียนอย่างที่เรียนเนี่ยครับเราตรวจมาจากงบกลางแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เมื่อมีการรับเงินในนามของอ่าส่วนราชการ
ครับ
อืม
ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจติดตามนะและอย่างหนึ่งถ้าจะตรวจงบกลางข้างเดียวมันก็คงตรวจไม่ได้นะครับนะ
ครับ
อืม
ตรวจ
มันจะไม่
ก็ต้องตรวจ
แล้วก็คง
เห็นอะไร
ทั้งหมดต้องดูทั้งระบบ
ไม่รู้ว่า
มันจะไม่เห็นอะไร
ยังไง
อืม
ครับเพราะว่าเอาไปใช้ปนกันอยู่เราก็คงต้องดูความกระจ่างตรงนี้นะครับก็
ค่ะ
เนี่ยขณะนี้ก็ยังเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีอะไรรายงานเป็นพิเศษว่ามีอะไรที่มันติดขัดอะไรก็โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าทางกองทัพก็ให้ความร่วมมือในการ
อืม
ที่จะให้เราเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ในกรณีที่มีการใช้เงินงบประมาณตรงนี้ ยังไงปปชก็ปฏิเสธที่จะไม่เข้าไปตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมคะ ถือว่าอยู่ในอำนาจที่จะตรวจสอบได้ถ้ามองในหลักการหรือเปล่าคะ
เอ่อส่วนของปปชนี้เท่าที่โดยหลักการแล้วจะต้องเป็นกรณีที่มีคนไปแจ้งความหรือร้องเรียนหรือหรือว่าท่านอาจจะเห็นว่ามีเหตุอะไรซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับแต่ในหลักการก็คงทุกฝ่ายผมเชื่อว่าทุกฝ่ายเมื่อมีอำนาจหน้าที่เนี่ยก็สามารถจะเข้าไปตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่า
อ๋อ
ครับ
จะเป็นสตงปปชหรือปปทก็ตามนะครับครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ เอ๊ะ การที่ก่อสร้างราชภัฏบนที่ดินทหาร ซึ่งเป็นที่ดินของราชการนะฮะ นัยยะทางกฎหมายและก็ทางระเบียบราชการเนี่ย มัน มันบอกอะไรครับ อย่างเช่นจะทำให้โครงการกลายเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม ของรัฐ
ของ ของ ของราชการไปโดยอัตโนมัติโดยผลของกฎหมายหรือว่าอะไรอย่างไรครับ
เอ่อ เพราะเป็นพื้นที่ของรัฐ ของทหาร <chuckles>
ครับก็ในแบบแผนปฏิบัติเนี่ยส่วนราชการก็อาจจะอนุญาตให้มีการใช้ประโยชน์แต่เมื่อมันอยู่ในความดูแลครอบครองของหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับกลายเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
กลายเป็นส่วนหนึ่ง
ของส่วนราชการไปนะครับแต่ส่วนวิธีการบริหารต่อไปในอนาคตจะจัดเป็นรูปแบบยังไงอันนั้นก็คงต้องดูต่อไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อมันอยู่ในสถานที่ราชการใช้
อืม
ส่วนราชการเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยในการรับบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบนะครับที่จะต้องสร้างความกระจ่างเรื่องนี้ออกมาครับ
งบประมาณ
ครับ ไอ้ที่พูดกันว่าเป็น เป็น เป็น เป็นเรื่องของกองทัพ เป็นโครงการของกองทัพไม่เกี่ยวกับรัฐบาลในทางกฎหมายเนี่ยมันแยกไม่ มันแยกอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมคืออาจจะเป็นความริเริ่มนะฮะของส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าในการการนี้เป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าในหลักการวางให้มันรัดกุมเหมาะสมก็เป็นเรื่องเชิงนโยบายนะที่
ครับ ครับ ครับ
อืม
จะเข้าไปกำกับดูแล
ครับ
แต่ในการปฏิบัติเนี่ยต้องเป็นเรื่องความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ที่โดยหลักการแล้วจะต้อง
ครับ ครับ
ทำให้รัดกุมทำให้เกิดความถูกต้อง
ครับ
นะครับถ้าเผื่อมีส่วนไหนที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างไรส่วนนั้นก็คงต้องเป็นคนที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับครับเอาละครับชัดเจนครับขอบพระคุณมากครับคุณพิศิษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ผู้ว่าสตงนะคะ คุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาส
<laughs>
ต้องรอดูกันต่อ
ในที่สุดนะมันมีสองร่องรอย
ค่ะ คือ
ร่องรอยที่หนึ่งดันมาสร้างบนที่ดินของราชการ
อ่า ที่ทหาร
ร่องรอยที่สองดันปรากฏหลักฐานว่ามีการขอเบิกงบกลางไปใช้อุดหนุนไปใช้จ่ายในโครงการ
อืม
จบข่าว
ชัดเจน
ชัดเจน
หมายถึงชัดเจนที่จะตรวจสอบได้ต่อไป
สตงมีอำนาจเข้าไปตรวจสอบแน่นอน
อ่ะ อันนี้ตรวจแล้ว
และเมื่อสักครู่ผู้ว่าการสตงคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสบอกว่ามันจะเป็นประเด็นในทางกฎหมายและระเบียบราชการ
อืม
ที่จะทำให้สตงเอื้อมมือทะลุไปถึงเงินบริจาคได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้แหละชัดเจนขึ้น ต้องตรวจให้หมด
ขณะเดียวกันคณะกรรมการปปชถ้าติดชึ่งก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้
อืม คงต้องตรวจแล้วล่ะ
ถูกไหมครับ
คงต้องมา
มันมาถึงขนาดนี้มันมาถึงขนาดนี้ถ้าคณะกรรมการปปชยังสั่งสำนักงานไปรวบรวมข้อเท็จจริงอยู่นั่นแหละ
ร่วมกันละ ไปดูว่ายังทำได้มีช่องไหม ไม่ต้องแล้วค่ะ ดูน่าจะชัดแล้ว อันเนี้ย <laughs> อ่ะ
<laughs> ไปเจอร่องรอยตรงนี้จนได้
ค่ะ อันนี้ถือว่าชัดที่สุดละ
โอ้โห ชัดที่สุดนะฮะ
ชัดที่สุดเลย
ชัดแล้วนะฮะ
เข้าครม.
ชัดแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็หลักฐานชัดเหมือนกัน
โดยเฉพาะเรื่องของการขอใช้งบกลางทวนกันอีกครั้งคุณพิศิษฐ์บอกว่าไปเจอว่ามีการขอใช้งบกลางของปีงบห้าแปด
ใช่ งบกลางปีนี้เอง
สอบทานกันนิดหนึ่งปีงบเนี่ยมันคล่อมปีปฏิทินนะ
ค่ะ
เวลาพูดถึงปีงบห้าแปดมันจะคล่อมระหว่างตุลาห้าเจ็ด
อืม สามสิบ กันยาห้าแปด
มาถึงสิ้นสุดกันยาห้าแปด
ค่ะ
อยากให้ตั้งข้อสังเกตพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยเกษียณอายุจากตำแหน่งผบ.ทบ.เนี่ยสิ้นเดือนกันยาห้าแปด
ค่ะสามสิบ
ใช่ไหม
กันยาที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะนะอืม
อืม
แต่ว่าในกระบวนการขอใช้งบกลางนั้นมันต้องผ่านใครบ้าง
อืม
แน่นอนที่สุดต้องผ่านกองทัพบก
ค่ะ
ต้องผ่านกระทรวงกลาโหม
สับ อืม
ต้องผ่านสำนักนายก
คลัง อืม
ต้องผ่านกระทรวงการคลังต้องผ่านสำนักงบประมาณ
สำนักงบประมาณต้องรู้อืม
ที่สำคัญที่สุด
ครม.ต้องอนุมัติให้ใช้งบกลาง งบกลางไง ไม่ได้ตั้งงบไว้ก็ต้องขอครม.
เขาบอกว่าเบิกเงินจากงบกลางที่ขอไว้ที่อนุมัติไว้ไปใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ไอ้ไอ้ยอดใหญ่
ยอดที่ขอ
ไอ้ยอดใหญ่มัน หกสิบสามจุดห้าเจ็ด ใช่ไหม
ค่ะ
ชัดเจนไหม
อืม ชัดเจนมากที่สุดค่ะ สตงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งมาก
สุดยอดเลย
ค่ะ
ไปเจอจนได้
อืม
นี่แหละจะเป็นประเด็นที่ทำให้ใครต่อใครเอื้อมมือทะลุไปถึงเงินบริจาค
อืม
คราวนี้หลบกันให้ดีก็แล้วกัน
ค่ะ
ข่าวลือมันเยอะจริงๆเมื่อวานเนี่ยนักข่าวคนไหนก็ไม่ทราบนะ
ทำไมคะ
มโน
มโนเหรอคะ มโนว่าไงคะ
ฟุ้งซ่าน
อยากรู้ <chuckles>
อยู่ๆก็ไปถามอยู่ๆก็ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม
จะเจอตัวเสโตได้ที่ไหน
อืม
เอ้าใครเป็นพลเอกประวิตรจะไปตอบได้อย่างไร
เออ
ไม่รู้ไม่เจอ
อืม
ลาออกจากราชการไปแล้วเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องไปติดตามตัว
ค่ะตำรวจไปตาม อืม
เพราะถูกออกหมายจับ
อืม
คดีหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ คดีหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
นะนะ
แล้วข่าวลือไปอยู่บ้านนายพลนายพลอะไรเนี่ย
ขณะเดียวกันนักข่าวฟุ้งซ่านอีก
ไปถาม
ไปถามผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาถามได้อย่างไรถามน่าเกลียดถามว่ามีได้ข่าวว่าเสโตพลตรีสุชาติ
อืม ได้ข่าวว่า สุชาติพรหมใหม่
พรหมใหม่ไปซุกอยู่ในบ้านนายพลคนหนึ่ง
คนหนึ่ง ผบตรจะตอบไงก็ต้องไม่รู้เรื่องเลย บอกไม่รู้
เอ้าคุณจะให้
จะไปรู้ได้อย่างไร
คุณจะให้ผบตรรู้เหรอคุณจะให้เขารู้ได้ไงอ่ะ
อืม
ฮะ
อ๋อ ผบตรไม่รู้
ก็ต้องไม่รู้สิ
อ๋อเหรอ <chuckles>
ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ข่าวหลายกระแสข่าว
ข่าวลือเยอะ นักข่าวก็ไปถามกันเยอะ
ข่าวลือ ลือกันว่าเสโตซุกอยู่ในบ้านนายพล
อืม
เอ่ออีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าหนีออกนอกไปแล้ว
ค่ะ
เอ่อเอ่อแต่ข่าวอีกกระแสหนึ่ง
บางกระแสก็บอกว่าอยู่ที่ค่ายทหาร
ข่าวอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าอยู่ในคุกมทบสิบเอ็ดนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเป็นคุกมทบสิบเอ็ดที่อยู่ข้างๆบ้านนายพล
อืม
เอ้าใบ้กันเข้าไป
<chuckles> ใบ้กัน
ยุ่ง แล้วขณะนี้ขณะนี้เขาอ้าวข่าวอีกกระแสหนึ่งแรงกว่านั้นอีก
รอดูรอดู มีอีกนะ ว่า
กำลังเจรจากันหนักหน่วงมากระหว่างผู้ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่
อืม
ระหว่างคนแก่กับคนแก่
อ๋อเหรอคะ ทำไมอะคะ <chuckles>
มันมันจะจะจะออกแบบสตอรี่จะเขียนพล็อตเรื่องจะเขียนพล็อตเรื่องของละครน้ำเน่าจากชีวิตจริงเรื่องนี้ให้จบอย่างอย่างไร
อืม
ย่อหน้าสุดท้ายของละครน้ำเน่าเรื่องนี้มันต้องไม่รู้สิผมถึงได้บอกไง
หลักฐานชัดขนาดนี้มันต้องอิงกับหลักฐานด้วยนะ
มันต้องมันต้องแยกแยะ
อืม
มันต้องแยกแยะ
อืม
รักใครไม่รักใครก็เรื่องหนึ่งแต่ในที่สุดต้องรักประเทศ
นั่นคือหัวใจ
ต้องรักองค์กรตัวเอง
อืม ทำทุกอย่างให้กระจ่างเถิด ไม่ต้องไปเขียนสตอรี่ใด
รักพี่รักน้องอย่าลืมรักตัวเองนะ
ๆ ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวประเดี๋ยวโดดโดดหนีไม่ทันจะยุ่ง
อืม
ไม่พูดอะไรเนี่ย
เออ พูดอะไรให้เป็นปริศนาไปพักกันดีกว่านะคะ
พอแล้ว
พักกันสักครู่ค่ะ